สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการฟังและการอ่านงานเขียนประเภทโน้มน้าวใจนะคะคำพูดหรืองานเขียนประเภทโน้มน้าวใจนั้นเป็นการโฆษณา หรือประชาสัมพันธ์นะคะ เพื่อเชิญชวนจูงใจให้ผู้ฟัง หรือผู้อ่านนะคะเชื่อถือ เห็นคล้อยตาม หรือยินดีปฏิบัติตามนะคะ มักปรากฏในหนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร วิทยุ โทรทัศน์ ตลอดจนการพูดในที่ประชุมต่างๆนะคะ ซึ่งผู้ฟังหรือผู้อ่านเนี่ยควรปฏิบัติดังนี้นะคะ 1. เราต้องพิจารณาข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นก่อนนะคะ 2. หาข้อมูลประกอบการตัดสินใจ 3. เราควรพิจารณาข้อความน่าเชื่อถือนะคะ และข้อที่ 4 ก็คือ พิจารณาว่าใครหรือกลุ่มใดที่ได้รับผลประโยชน์นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อเท็จจริงนะคะ หรือข้อคิดเห็นนะคะ ข้อเท็จจริงหมายถึงข้อความแห่งเหตุการณ์ที่เป็นที่มาหรือเป็นอยู่ตามจริงนะคะ ข้อความหรือเหตุการณ์ที่ต้องวินิจฉัยว่าเท็จหรือจริงนะคะ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้นะคะ เราเรียกว่าข้อเท็จจริงนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นนั้นหมายถึง ความเห็นหรือความรู้สึกนึกคิดของผู้ส่งสารนะคะ ที่จะสอดแทรกอยู่ในเนื้อหานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ และเมื่อนักเรียนได้ดูตัวอย่างเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านเพิ่มเติมจากหนังสือภาษาพาทีของเรานะคะ และทำแบบฝึกทักษะกันด้วยค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
การอ่านงานเขียนประเภทโน้มน้าว สวัสดีค่ะน้องๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่อ่านจับใจความโฆษณากันไปแล้ว ในวันนี้เรามาอ่านงานเขียนประเภทโน้มน้าวกันบ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเรื่องประชาธิปไตยใบกลางพร้อมกันเลยค่ะ ปีนี้มีผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนหลายคน แต่ที่โดดเด่นและได้รับความนิยมมากจากพี่น้องผองเพื่อนนักเรียนด้วยกัน คือวินและกล้าว วิน รูปหล่อ พ่อรวย ใจกว้าง มีเพื่อนมาก เรียนหนังสือเก่ง ส่วนกล้าว หน้าตาธรรมดา พ่อไม่เป็นเศรษฐี เรียนหนังสือปานกลาง แต่เป็นกองหน้าทีมฟุตบอลที่เก่งกาจ เอาละสิ เพื่อนๆจะเลือกใครดี ระหว่างวินและกล้าว ที่โต๊ะม้านั่งหินใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างตึก วินและเพื่อนๆกลุ่มใหญ่นั่งคุยกันอยู่ วินหยิบเงินออกมาส่งให้เพื่อนคนหนึ่ง
ไปหาอะไรมากินเรียกน้ำย่อยหน่อย ซื้อมาให้ครบทุกคนนะ จะได้ไม่ต้องมาแย่งกัน
วันพรุ่งนี้เราต้องส่งรายงานแล้วนะวิน กลุ่มเรายังไม่ได้ทำเลย
รู้แล้วรู้แล้ว รู้สมั่งว่าใครเป็นใคร คืนเนี้ยเขี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จ คราวที่แล้วคุณครูยังชมเลยว่ากลุ่มเราทำงานดี ถ้าปุ๊กไม่พอใจก็เอาไปทำเองแล้วกัน อ้าวแล้วนายจะไปไหน
เราไปช่วยคุณครูก่อน เดี๋ยวกลับมา
ไม่ต้องเลย คุณครูถือได้อยู่แล้ว ไม่งั้นจะหอบเอามามากมายอย่างนี้เหรอ กินขนมดีกว่า
เสียงสั่งของวินและขนมที่ยื่นมาตรงหน้าทำให้ท็อปนั่งลงอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่แล้วท็อปก็ยิ้มออกเมื่อเห็นกล้าวเดินตรงเข้ามาช่วยถือของทั้งหมดให้คุณครูแล้วเดินไปส่งที่รถ
ไอ้หมอนี่ชอบเอาหน้าเรื่อย ชอบประจบครู ไม่เข้าท่าเลย
กล้าวก็เป็นอย่างนี้แหละ ชอบช่วยเหลือทุกคน ไม่ใช่เฉพาะแต่ครูเท่านั้น ขนาดหมานอนดิ้น เพราะกระดูกติดคอ กล้าวยังอุ้มไปหาหมอเลย
คอยดูนะ ถ้าประธานนักเรียนคนใหม่คือนายวินล่ะก็ เจ้ากล้าวได้ล้างส้วมตลอดชาติแน่ ปะกลับบ้านจะไปทำรายงานละ
วันรุ่งขึ้นณสถานที่เดิมเวลาเดิมและคนกลุ่มเดิม วินโยนกระเป๋าหนังสือลงบนโต๊ะอย่างขัดใจ
ใครจะไปคิดว่าเมื่อคืนจะไฟดับ รายงานก็เลยไม่ได้ทำ ครูก็ไม่ฟัง หาว่าเราไม่รับผิดชอบ เพราะสั่งงานมาเป็นอาทิตย์แล้ว อย่างนี้จะเป็นประธานนักเรียนได้ยังไง คอยดูก็แล้วกัน ประธานนักเรียนคนใหม่ต้องชื่อนายวิน ปะ ไปโรงอาหารไปคลายความเครียดหน่อย
วินออกเดินนำหน้าเพื่อนด้วยอารมณ์ขุ่นมัวไม่ทันสังเกตเห็นน้องๆกำลังวิ่งเล่นไล่จับกัน วินจึงชนแก้วอย่างแรงจนแก้วเซถลาล้มกระแทกพื้น
วิ่งยังไงไม่รู้จักดูตาม้าตาเรือ
แต่วินคงนึกอะไรขึ้นมาได้เลยเปลี่ยนน้ำเสียงให้นุ่มนวลลง
เป็นยังไงเจ็บไหม เอาเงินไปกินขนมแล้วกัน
เป็นอะไรไปแก้ว ทำไมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อย่างนั้นล่ะ
ดูสิคะพี่กล้าว พี่วินเขาไม่ฟังเลยว่าแก้วเจ็บที่ตรงไหน แผลแก้วราคา20 บาทเท่านั้นเอง
อย่าร้องนะแก้ว พี่วินเขาคงรีบไปธุระน่ะ อย่าโกรธเขาเลย เดี๋ยวพี่พาไปทำแผลเอง แผลแค่เนี้ยเรื่องเล็ก เดี๋ยวไม่กี่วันก็หายแล้ว
เมื่อกล้าวพาแก้วไปทำแผลที่ห้องพยาบาล จากนั้นก็พาไปส่งที่จุดนัดรอแม่มารับ พี่กล้าวจะรีบไปไหนคะ นั่งเป็นเพื่อนแก้วก่อนได้ไหม
แก้วอยู่กับเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว พี่ต้องรีบไปซ้อมบอล เพื่อนๆรออยู่
พี่กล้าวจะไปแข่งบอลที่ไหนคะ
ก็รายการชิงแชมป์ของจังหวัดอาทิตย์นี้ที่โรงเรียนเราได้เข้ารอบชิงแล้วไง
อ๋อ จำได้แล้ว แก้วจะไปเชียร์ค่ะ ขอให้พี่กล้าวชนะ ชนะ ชนะ วันแข่งขันมาถึง กองเชียร์ของผู้เข้ารอบทั้งสองฝ่ายคึกคัก ต่างตะโกนส่งเสียงเชียร์กันกึกก้อง เมื่อกรรมการเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขัน กล้าวในตำแหน่งกองหน้า นอกจากจะแจกจ่ายลูกบอลให้ปีกซ้ายปีกขวาด้วยความรวดเร็วแล้ว กล้าวยังรับลูกได้แม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นเตะสกัดหรือหม่งรับ แล้ววินาทีทองก็มาถึง กล้าวยิงลูกเข้าประตูได้เป็นลูกแรก ท่ามกลางเสียงเฮ แสดงความยินดีจากกองเชียร์อย่างถล่มทลาย เมื่อเริ่มเกมใหม่ โอกาสทองก็มาถึงอีก ถ้ากล้าวจะยิงประตูเองก็คงทำได้ แต่กล้าวกลับส่งบอลให้เพื่อนเป็นผู้ยิงประตูแทน เสียงตบมือชมเชยดังก้องสนาม นี่แหละ ลูกผู้ชายที่แท้จริง ไม่ทำตัวเด่นแต่เพียงคนเดียว สมกับที่ทำงานร่วมกันเป็นทีม คงไม่ต้องบอกทุกคน ก็รู้ว่าโรงเรียนเราได้เป็นแชมป์ของจังหวัดปีนี้ ชื่อของกล้าวติดปากนักเรียนทุกคน ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก กระแสความนิยมนี้น่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งอาทิตย์หน้าทำให้วินเครียด มีความวิตกกังวลสูง ดังนั้นการประชุมของคนกลุ่มเดิม เวลาเดิม ณ สถานที่เดิมจึงเกิดขึ้น
เจ้ากล้าวมีคะแนนนำขึ้นมาอย่างนี้ คงจะปล่อยไว้ไม่ได้ เราต้องจัดการอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นไปบอกพวกหัวหน้าทุกห้องว่า อาทิตย์นี้เราจะเลี้ยงวันเกิด เชิญทุกคนมากินอย่างไม่อั้น ของขวัญไม่ต้องเอามา แล้วอย่างนี้คะแนนเสียงจะไปไหน
กลุ่มของวินกลับไปแล้ว แต่ถ้ามีใครหันกลับมา จะเห็นแก้วและเพื่อนอีก3คนเดินออกมาจากหลังพุ่มไม้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ทั้ง4คนปรึกษาอะไรกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวิ่งไปหาเพื่อนกลุ่มใหญ่ที่เล่นอยู่กลางสนาม ทั้งหมดหยุดเล่น หันมาฟังแก้วและเพื่อนๆพูด ทุกคนพยักหน้าก่อนจะแยกย้ายวิ่งกันไปคนละทาง สนามฟุตบอล โรงอาหาร ห้องสมุด เป้าหมายคือคนกลุ่มเดียวกันกับของวิน แก้วและเพื่อนๆจะทำอะไร และจะทำสำเร็จไหมหนอ เช้าวันอาทิตย์ วินยิ้มย่องผ่องใสกับแผนการซื้อเสียง แผนนี้ต้องสำเร็จแน่นอน ทั้งพ่อและแม่ก็ตามใจจัดข้าวปลาอาหารให้เต็มที่ ขนมนมเนย ไอศกรีมพร้อม เมื่อเวลาผ่านไปใกล้จะเที่ยงแล้วทำไมยังไม่มีคนมา วินมองหน้าพ่อและแม่ สลับกับมองที่ประตู เลยเที่ยงจนถึงบ่าย ก็ยังไม่มีใครมาร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิดเลย วินจำได้นี่นา ว่าตนเองและกลุ่มเพื่อนสนิท เดินไปเชิญแขกเหล่านั้นด้วยตนเอง เกิดอะไรขึ้น และสุดท้าย คนทุกคนต่างมีความคิดเป็นของตนเอง ทุกคนรู้ดีว่าจะต้องเลือกคนที่ดี ทำดี กล้าหาญ ซื่อสัตย์ และเสียสละมาเป็นประธานนักเรียน เงินไม่สามารถซื้อความคิดของพวกเขาได้ ฉะนั้นคงไม่ต้องบอกกระมังว่า การเลือกตั้งประธานนักเรียนเป็นวิถีทางหนึ่งในการเตรียมนักเรียนให้พร้อม ก่อนที่จะเข้าสู่การปกครองในระดับประเทศ นั่นก็คือการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งต้องการคนที่มีความสามารถ และเป็นคนดีที่ซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติ มากกว่าประโยชน์ส่วนตนหรือหมู่คณะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ น้องๆรู้จักการพูดโน้มน้าวใจกันดีหรือยังคะ ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจ พี่จะเล่าให้ฟังนะคะ คำพูดหรืองานเขียนประเภทโน้มน้าวใจ เป็นการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวน จูงใจให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเชื่อถือ เห็นคล้อยตาม หรือยินดีปฏิบัติตาม มักปรากฏในหนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร วิทยุ โทรทัศน์ ตลอดจนถึงการพูดในที่ประชุมต่างๆ ค่ะ และสิ่งที่ผู้ฟังหรือผู้อ่านควรปฏิบัติคือ ควรพิจารณาข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ต่อมาจะต้องหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจ หลังจากนั้นให้พิจารณาความน่าเชื่อถือ และสุดท้ายให้พิจารณาว่า ใคร หรือกลุ่มใดที่จะได้รับผลประโยชน์ค่ะ เรามาดูการพูดโน้มน้าวไปพร้อมๆกันนะคะ และที่พี่จะยกตัวอย่างในวันนี้ ก็คือการหาเสียงเลือกตั้งประธานนักเรียนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคน กระผมนำทางวิถีไทย ผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลข1ขออาสามารับใช้เพื่อนๆน้องๆครับ ผมมีความมั่นใจที่จะนำทางที่ดีมาสู่พวกเราทุกคน เพราะผมชื่อนำทางอยู่แล้วครับ ผมมีโครงการที่จะพัฒนาโรงเรียนของเรา ให้มีสนามกีฬาชุมชน เพื่อส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดีแก่พวกเราเยาวชน และทุกคนในชุมชน ผมจะติดต่อผู้ฝึกสอนจากศูนย์กีฬาจังหวัด และคัดเลือกผู้ที่มีทักษะทางกีฬา มุ่งสู่โอลิมปิก นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียน สู่ชุมชน และประเทศของเรา โครงการของผมจะเป็นจริงได้ ถ้าเพื่อนๆ น้องๆ ช่วยกันเลือกเบอร์หนึ่ง จำง่าย ก่าง่ายครับ เบอร์หนึ่งไม่ผิดหวัง หลังจากที่เราได้รู้จักกับตัวอย่างการพูดโน้มน้าวใจกันไปแล้ว เรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีการแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นอย่างไร ซึ่งจะมีการพิจารณาข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นดังนี้ค่ะ ข้อเท็จจริงก็คือนำทางวิถีไทย ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งค่ะ ส่วนข้อคิดเห็นคือ มั่นใจที่จะนำทางที่ดีมาสู่โรงเรียน จัดโครงการการพัฒนาโรงเรียนให้มีสนามกีฬาชุมชน ติดต่อขอผู้ฝึกสอนจากศูนย์กีฬาจังหวัด คัดเลือกผู้มีทักษะทางกีฬา มุ่งสู่โอลิมปิก และโครงการจะเป็นจริงได้ ถ้าช่วยกันเลือกเบอร์หนึ่งค่ะ นอกจากที่เราจะแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นได้แล้ว เราควรที่จะรู้จักวิเคราะห์ข้อความ หรือใจความในการพูดโน้มน้าวใจด้วยนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เราจะวิเคราะห์ข้อความหรือใจความในการพูดโน้มน้าวได้อย่างไรนะ ถ้าอยากรู้แล้วเรามาดูกันเลยค่ะ ในการวิเคราะห์ข้อความหรือใจความในการพูดโน้มน้าวนั้น เริ่มต้นเราควรที่จะหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจ เช่น ถ้าจะทำสนามกีฬาชุมชน ครู นักเรียน และประชาชนในชุมชน สนใจการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาหรือไม่ ในชุมชนนั้นมีผู้ที่สามารถสนับสนุนด้านนี้ได้หรือไม่ มีเครื่องมือ อุปกรณ์กีฬาต่างๆที่พอจะจัดหาได้หรือไม่ ต่อมาเราควรที่จะพิจารณาความน่าเชื่อถือ เช่น โครงการที่ทำค่อนข้างเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความร่วมมือจากคนหลายประเภท ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ แต่ถ้าโรงเรียนเป็นผู้ดำเนินการเองอาจเป็นไปได้ค่ะ และสุดท้ายคือพิจารณาว่า ใครหรือกลุ่มใดที่ได้รับผลประโยชน์ เช่น ถ้าได้รับเลือกเป็นประธานสภานักเรียน และสามารถทำโครงการได้จริง น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนค่ะ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ว่างานเขียนประเภทโน้มน้าวใจเป็นอย่างไร ในคาบหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับการวิเคราะห์ข่าว และเหตุการณ์ประจำวันกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ